สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของข้าวโพดข้าวเหนียว จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียว เป็นข้าวโพดชนิดหนึ่งที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีเหลือง สีขาว สีขาวนวล สีส้ม สีม่วง หรือมีหลายสีในฝักเดียวกันนะคะ เนื้อเหนียวนุ่มคล้ายขี้ผึ้ง รสชาติหวานมัน เมล็ดอ่อนมีเนื้อเหนียวนุ่มฉ่ำน้ำ เหนียวคล้ายขี้ผึ้ง ส่วนเมล็ดแก่จะแข็งมาก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกา มีปลูกกันในหลายประเทศทั่วโลก และในประเทศไทยเราก็มีปลูกกันหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เมื่อนำมารับประทาน นำมาทำเครื่องดื่มต่างๆได้ และนำมาประกอบอาหารต่างๆได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของข้าวโพดข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ในข้าวโพดข้าวเหนียวมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีธาตุเหล็ก ไขมัน มีพลังงาน เส้นใย และมีสังกะสีนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวช่วยบำรุงปอด ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงตับ และช่วยรักษาตับอักเสบนะคะ นอกจากนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวยังช่วยรักษาไตอักเสบ ช่วยระบบทางเดินปัสสาวะ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยแก้ท้องร่วง แก้อาการบิด ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาไข้ทับระดู ช่วยรักษาปอดอักเสบ แก้คลื่นไส้อาเจียน ช่วยบำรุงร่างกาย เจริญอาหาร ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยย่อยอาหารในลำไส้ มีอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความชรา ช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา ช่วยแก้ไข้ แก้หวัด บำรุงความจำ ช่วยรักษาแผลอักเสบ และช่วยรักษาแผลสดได้ด้วยนะคะ การทานข้าวโพดต้ม สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้นะคะ การต้มทำให้ข้าวโพดปล่อยสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกกันว่า แอนตี้ออกซิแดนต์มาหลายตัว และที่สำคัญตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ากรดเฟอรูริก ซึ่งเป็นสารสำคัญที่เป็นตัวช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายมีประสิทธิภาพ กรดเฟอรูริกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงถูกใช้สำหรับต่อต้านการแก่ของเซลล์ ป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง โรคหัวใจ ไข้หวัด รักษาสุขภาพของกล้ามเนื้อต่อต้านผลกระทบจากรังสีอุลตราไวโอเลต จึงป้องกันโรคมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ